สวัสดีครับ ผมจะมาอัดคลิปนะฮะ รายการผมไม่เก็บโพสโอเคแค่นี้
โอ๊ย
คนหนึ่งอะ ชื่ออะไร
สวัสดีครับ ผมน้องรับเชิญใหม่
เขาเป็น แขกผู้รับเชิญในวันนี้นะฮะ
ทุกวันก็พอ อัดด้วยเพื่อนๆไม่ทำ
เห็นไหมฮะ เขาเขาเป็นยศ วี ไอ พี นะฮะ
ไหนอะไม่เห็นครับ
ลองให้เขาเจ็บ
ไอ้เชี่ย ปุ๊บเอานะหนี
นี่ฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะ ไปไปที่สปากันไป
ไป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 เล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอู้ แหมกด เอฟ หนึ่ง อีกอู้ไปแล้วซับสปาวครับ
ฟิวชั่นเลย
S P A W N เดี๋ยวไปบินรอที่สปาวนะฟิว
นั่น นี่ เนี่ย
เฮ้ย สัตว์สัตว์สัตว์เลี้ยงกูสัตว์หาย มาเดี๋ยวเอาสัตว์เลี้ยงมา
นี่แกะน้อยของเขานะฮะนี่ฮะแกะน้อย
เลือดเลือดลดเลือดโคตรเยอะเลยอะ
เลือดเท่าไหร่
หนึ่ง
นี่ Enderman น้อยของผมนะฮะ ไปฮะ
ชื่อก็ไม่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเป็น Enderman น้อยไปเลยไปต่อไปไปดูเลยมีอะไรบ้างลบเด้อีตู่
นี่ฮะยินดีต้อนรับ
มี นี่ครับ
เอ็ม ซี อะไรอ่านเลยฮะ
ครับครับแล้วก็มีอะไรมีอะไรหรือมีเรื่อง เรื่องกันขอให้บอกแอดมินครับ เซิร์ฟนี้เล่นกันแบบพี่ๆน้องๆไม่เกรียนฟังโอ้ย อะไรแบบสนุกสนุก เรื่องแบบไม่เครียดเอาสนุกฮาๆและไม่ด่ากันแล้วก็มีเชสอะไรเนี่ยครับ
โอ้ยของกูทั้งนั้นเลย
เฮ้ยแหมไม่อยากเห็นอยากเห็นจริงๆ เอียก ว้ายหมดไฟ นี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยมาวิธีจับโซอาซอก่อน
นี่ วิธีการเปลี่ยนชื่อสัตว์นะฮะเนี่ยพิมพ์ตามนี้แหละ P E T ผมขอเปลี่ยนกัน ฮะนี่ครับ N A M E นะฮะชื่ออะไรเนี่ย
เรียกฮิโร่ เรียกฮิโร่บาย เรียก เรียกฮีโร่บายน้อยขึ้นมาเลย
เด็กแล้วกัน
เด็กน้อยกอยจุด
เฮ้ย เฮ้ยดูชื่อบนหัว Enderman เท่าไหร่เด็ก
เรียก พี ซี มาดิครับ พี ซี มาดิ
เด็ก
ครับ พี ซี
เด็ก
แสงมาบดบังแสงไฟ
เด็กผม ตัว นี้
ไม่ค่อยสมประกอบ
ตัวนี้ ทำอะไรอ่ะ
เปล่า
อืม อืม
เฮ้ยแกะน้อยร้องหิวข้าวเหรอเออเอากินข้าวไหม อ่ะกิน อ้ำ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 
ไหนวะยีไอ นี่นี่เดี๋ยว
วะ
เนี่ย
เรียก
ดูชื่อบนหัวนะ
พี ซี โอ้เด็กผมตัวนี้น่ารักมากทุยแล้วก็มามาอ่ะต่อไปไหนเนี่ย เปิดแสงดังเปิดแสงดังอะไรอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้แล้วก็อันบนก็มี
เฮ้ย รับอะไรเนี่ย
shop สุ่ม item อ๋ออยู่ฝั่งนู้นครับแล้วก็
แต่งงานกันเปล่า
แล้วก็สั่งงานทุยแล้วก็ item ฟรีครับฝั่งนู้นแล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะรับ protect สองชั่วโมงผมได้ไปแล้ว
เอ้ยยังไงอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็เงินผมก็ได้แล้วพันห้าเมื่อกี้เพิ่งกดแล้วก็มีเรียกสัตว์อะไรทำนองนี้ครับแล้วก็อันเนี้ยวิธีจับสัตว์ก็คือตีเอาไอเนี้ยเอาใยแมงมุมตีสัตว์ให้ตาย
ใช่ครับใช่ครับ
ตายคาตีนเอ้ย
ตายคามือครับ
ไม่ดี E A L L ทึบเฮ้ยสัตว์เลี้ยงน้อยแล้วก็
เซิร์ฟเราทำยังไงก็ได้ให้หา
โอ้ย แล้วก็มีทับ พี เอส เอ คือเก็บสัตว์นะครับแล้วก็ พี บี แล้วก็ เอ จี จี แล้วก็จูจุดจุดสัตว์ตีกันได้ครับไปแล้วครับ
พีบีนะฮะเรามาตีสัตว์กันนะฮะ
ต่อไปครับก็คือเฮ้ยซ่อมของได้ซ่อมของก่อน
เฮ้ย ซ่อมของไงวะ
อาร์ อี พี A L
เฮ้ยซ่อมให้มั่งกี่สามอย่างเลยเนี่ยเนี่ยซ่อมกางเกงให้หน่อย
ซ่อมไม่ได้
ไหวแหละซ่อมให้หน่อย
ซ่อมไม่ได้อะซ่อมไม่ได้
ก็ถือของที่มึงอยากจะซ่อมเด้
กูถือละอะ
ถือแล้วก็ซ่อมเออ
ถึงถึงเห็นผมพูดอย่างนี้พี่เขาก็ไม่ว่านะครับผมห่างกับพี่เขาประมาณสามปีสามปีเชียวนะ
ซ่อมให้ผมมั่ง
ซ่อมให้แป๊บนึงไปอ่ะต่อต่อ
เนี่ยซ่อมให้ผมมั่งเนี่ยกางเกง
ก็มีแล้วก็มีอันนี้
เฮ้ยซ่อมให้กูก่อน
มามา
เอ้ากางเกง
กางเกงกางเกงกูแตกคามือมาแล้วหนึ่งตัวเอาไป
เอามาอู้ใหม่เอี่ยมใสกิ้งยังกับซื้อใหม่
มาเรองเท้าผมหายไปต่อไปก็มีแอดมิน
ไป ผมมีแค่กางเกงนะพร้อมกับหน้ากากหนึ่งอันครับ
มีแอด มีแอดมินอภินิหารหนึ่งคนที่แม่ชอบใช้ skin เหมือนกันคือแอดไนท์กับแอดอะไรวะ
เออ
กับแอดดินนะครับแล้วก็มีแอดไนท์มีแอดดิน
ไหนแอดดินไหน
นี่ไงกูยืนอยู่เนี่ยคือเด็กแอดดินจัด
ไหนวะไอตัวเนี้ยนะ
แล้วเออแล้วก็มีพวก
เอ้ยหน้าตาเหมือนกันนะพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย
ทุยแล้วก็มีอะไรอ่ะผมอ่านไม่ออกผมตัวอังกฤษแล้วก็มีแอดท็อปแล้วก็แอดเดือนแล้วก็แอดต้นก็เออผมจะบอกให้นะคุณพี่พี่พี่
อืม อืม
พี่นินนะครับรู้ไหมภาษาอังกฤษเนี่ยถึงคนจะอ่านเป็นอ่านกันยังไงผมรู้นะต้องอ่านมั่วๆคอยครับถึงมันจะอ่านเป็นไปเถอะไร้สาระ
หายที่หายฮะ
เฮ้ยแกกูหายอีกแล้ว
เฮ้ย Enderman กูหายอีกแล้ว
นั่นไงชิบหายละแม่งเลยไปเถอะ
มาละ ไปเราต้องมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจ
นี่ก็คือเครื่องเครื่องสุ่มของนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้อันหนึ่งโคตรแพงเลยเอ้ยสิบบาทสิบบาทนะปะดูครับ
อ่า ลอง ลองให้อันหนึ่งคนละตู้เลยนะฮะ
ครับ เราเรา
มาฮะ
ใส่เข้าไปหนึ่งอันนะครับแล้วแม่ก็จะหมุนครับ
ถ้าถ้าสามอันถูกเหมือนกันนะฮะเราก็จะได้ของรางวัลใช่ไหมครับ
เคยได้ที่ขุด diamond
อ่านะฮะผมไม่ถูกแล้วครับไปละ
เฮ้ยเชี่ย
โอ้ยขาดแค่นิดเดียวเอง
ไปละ ไปครับไปครับไปต่อไป
อุ้ย เลเวลเก้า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 โอ้โห
แอดไนท์เขา ทำติ่งครับ
เออแล้วพวกที่มันเลเวลสี่สิบแปดกับเลเวล แปดสิบเจ็ดนี่
ครับเล่นเลยครับเล่นฆ่าคนเลยเข้าเข้ามาครับคุณไปไหน
อยู่ไหนครับคุณอ๋อแล้ว
ช็อปคุณช็อปอ่ะ ลืมช็อปด้วย
เออคุณมีอาหารไหมฮะ
มีมีครับมีสองอัน
ขอหน่อยครับผมหิว ครับเดี๋ยวครับ
ไปฆ่าซอมบี้พี่แล้วก็นี่มันก็มีขายของต่างๆครับใครมาเล่นเดี๋ยวก็รู้ครับ
กินกัน
ผมอธิบายยากมันมีหลายอย่าง
ไอพี จะใส่ไว้ใต้ description นะครับ
ใครได้ลิงก์ชั่นครับ
ถ้าใครสังเกตดีๆก็จะรู้นะฮะ
แล้วใครสังเกตดีๆก็จะผมจะพาเดินในบ้านของใครจำได้มานะครับแต่ถ้ามาเกียนตาย
เอ้
นะจ๊ะ
ยสัตว์เลี้ยงกูมันไปไหนตลอดเลย
โอ้ยอย่ากลัวดิโอ้โหอ้าวมาเนี่ยเร็วออกมาเร็วจะไปกันป่ะเนี่ย
ไปไปไป
ไปไปต่อไปก็ไป warp zone นะครับแล้วก็จะไปที่แจกของ
ไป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 
warp zone เมื่อวานมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปด
เนี่ย เฮ้ยมีวับโซนมาใหม่อีกอันนึง
อ้าวรีวิวแต่อันออกมาก่อนอ้าวแม่งจะไฟกูแม่งจะไฟกูแล้วสับกูเลยแม่ตายตาย
อุ้ยอ่านก่อนที่อย่าเพิ่งตี
อี
อุ้ย